สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเบิงอ่าร้านอาหารอยู่อ่าทันซาเนียพี่พี่น้องค่ะอยู่ทันซาเนียเนาะ
Huyu hajaenda.
อ่าเพิ่นเตรียมอาหารค่ะ เตรียมอาหาร อันนี้เป็น อันนี้ what what this one call? What you call? What you call? What is this? ฮะ Filet Filigeti.
Firigisi.
Filigisi Filigisi เพิ่นว่าอ่ะมันเป็นไตพี่น้อง เป็นไตเด้อค่ะ นี่เป็นไตกะสิเอาไว้อ่าเฮ็ดบาร์บีคิว บาร์บีคิวแรกนี่ค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นเพิ่นก็จะเตรียมอาหารนะคะ เห็นบอกเพิ่นอ่าทำอยู่เนาะค่ะ นี่น้องอีกคนนี้ซื้อซื้อหยัง What's your name? Hello.
Irene.
อ่า Hello. อ่าอ่ะ What's your name?
Irene.
ไอรินน้องไอรินค่ะน้องไอรินกะอ่ากำลังเสียบอ่อผลิตอยู่เนาะเพิ่นกำลังเสียบตามอาหารเย็นนี่นะคะ แล้วก็ไปอีกท่านหนึ่งอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหมูค่ะ อันนี้เป็นหมูเนาะเป็นหมูเป็นบาร์บีคิวอ่าน้ำบาร์บีคิวคือกันเป็นเนื้อค่ะ เป็นเนื้อ เป็นเนื้ออ่าขอบอ่าน้องไอรินเนาะค่ะเมื่อกี้เนาะไปอีกท่านหนึ่งอ่ามาพอกันอีกแล้วกับน้อง นี่ค่ะ เป็นหมูอะค่ะ That is pork, right? อันนี้เป็นหมูนะคะ เป็นหมู เป็นหมู
Kachanganyikiwa.
อ่า สาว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 ๆทีมงานอ่าทีมงานร้านร้านอาหารนะคะเพิ่นก็เตรียมเตรียมเสียบอ่าอันนี้เป็นหมูเนาะเพิ่นก็เตรียมเสียบ
Kana
Hello, hello,
Simu yangu naita kule mbele.
hello, girl.
Wewe
Hello.
Hello.
Hello, สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Your name?
Kwani tunakula saa hizi?
ฮะ Your name? What's your name?
Unaitwa nani? Eh, Asia.
ฮะ
Asia.
As Asia Asia and you?
Get Getu.
เคทูเคเคชูดาอ่าละโอ้ซื้อลืมจ่อย
Getruda.
<laughs> เคเชียกับเคชูดาเอ้ยใจหยังดอกเนาะอ่ามันก็เตรียมเตรียมเอาเสียบเป็น อันนี้เป็นหมูค่ะ หมูสามชั้นเนาะหมูสามชั้นเนาะก็เตรียมอาหารเย็นไว้ตอนนี้ อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อค่ะ
Mimi hata sijui
อันนี้เป็นเนื้อเนาะเป็นเนื้อ
Kuishi juu.
เป็นเนื้อค่ะ
Elimu unganisha kuishi
อันนี้เนื้อของหมูนี่ beef อันนี้เป็นเนื้อเนื้องัวเนื้องัวอ่านี่คนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
What's your name?
ฮาลิมา
โอ้ฮาริมาโอเคฮาริมาอ่ะพบกับน้องฮาริมาคนสวยนะคะฮาริมาคนสวยกระทำเนื้อนะคะ เออ
Maji hapo hamna.
อ่า นี่พ่อครัวนี่พ่อครัวคนเดียว มีคนเดียวเป็นพ่อครัว
Kaweke muda mrefu
พ่อครัวกับสิหั่นเนื้อหั่นหมูหั่นเตรียมตอนเลขกับเขานะคะ อ่ามาอีกผู้หนึ่งอาน่าอาน่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่น อาน่าโนสวัสดีค่ะทีโนสวัสดีค่ะนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะอันนี้ก็เป็นร้านอาหารอยู่แทนซาเนียนะคะเป็นองค์การร้านอาหารอยู่ที่แทนซาเนียนะคะอ่าตอนแรกเพิ่นก็สิมาเตรียมตัวอ่าพนักงานเพิ่นก็จะมาเตรียมตัว เอ่อเตรียมเขาเตรียมของไว้เนาะตอนเย็นมากอ่ะเขาจะสิมากัน
Nataka wao kama wanataka wanataka msaada wenyewe.
โอเคเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
Bye.
บาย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  บายจ้าบายบายบายบา
Wali wanataka bye bye.
ย อ่าโอเคจบไว้แค่นี้นะคะ